ย้อนดูผลงานพังพินาศของบริษัท China Railway International ในเซอร์เบียและเคนยา หลังตึกใหม่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง ผลงานล่าสุดของบริษัทนี้ถล่มกลางย่านจตุจักร ข่าวตึกสตงถล่มจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ซึ่งจนถึงตอนนี้ พบผู้เสียชีวิตแล้ว สิบห้า คน ได้กลายเป็นที่สนใจของสื่อเซอร์เบียเมื่อเร็วๆนี้ เพราะพวกเขาพบว่าบริษัท China Railway Number สิบ Engineering Group ที่มีส่วนรับผิดชอบการก่อสร้างตึกสตงนั้น เป็นบริษัทลูกของบริษัท China Railway International Company เช่นเดียวกับกลุ่มบริษัท ซี อาร์ ไอ ซี ซึ่งรับผิดชอบการรีโนเวทสถานีรถไฟหลักในเมืองโนวีซาดของเซอร์เบีย ซึ่งก็เกิดเหตุกันสาดหน้าอาคารผู้โดยสารถล่มเช่นกัน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบหก คน อย่างไรก็ตาม หลังจากเหตุสลดดังกล่าว บริษัทจีนได้ชี้แจงว่ามันอาจจะเกิดจากความเก่าของโครงสร้างสถานีรถไฟ ที่สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปัญหาต่างๆที่พบ พวกเขาก็รายงานต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบไปทั้งหมดแล้ว และปัญหาที่เกิดจากความเก่าเหล่านั้น ก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้รับเหมา เหตุสลดดังกล่าว จุดชนวนให้เกิดการประท้วงใหญ่กลางกรุงเบลเกรด เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน จนบีบให้นายกรัฐมนตรีของเซอร์เบีย และนายกเทศมนตรีของเมืองโนวีซาดต้องลาออกในที่สุด สื่อเซอร์เบียระบุว่า เนื่องจากตอนนี้ กรณีของสถานีรถไฟโนวีซาดยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่ พวกเขาจึงเชิญชวนให้ชาวเซอร์เบีย ติดตามผลการสืบสวนในกรณีของไทยอย่างใกล้ชิด อีกกรณีย้อนกลับไปนานกว่านั้นในแอฟริกา คือเหตุสะพานข้ามแม่น้ำถล่มในเคนยา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด มีคนงานได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด คน และเกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีไปตรวจงานแค่ สิบเอ็ด วัน สะพานความยาว หนึ่งร้อย เมตรแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเขตบูเซีย ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สิบ ล้านดอลลาร์ โดยมีบริษัท China Overseas Engineering Group ซึ่งก็เป็นบริษัทลูกของ China Railway International เช่นกัน เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ โครงการดังกล่าว เกิดขึ้นจากความตั้งใจของประธานาธิบดีอูฮูรูเคนยตตา ภายหลังเกิดเหตุเรือข้ามฟากลำหนึ่ง ล่มกลางแม่น้ำ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คน เป็นเด็กนักเรียนหนึ่งคน ซึ่งตัวประธานาธิบดีเคนยตตาก็ไปร่วมงานศพด้วย อย่างที่เห็นว่ากรณีของตึกสตงในไทย ไม่ได้เพียงทำให้ประชาชนในประเทศ ตื่นตัวกับการตรวจสอบความโปร่งใส และมาตรฐานการก่อสร้างโครงการภาครัฐ แต่ดูเหมือนว่ามันกำลังทำให้เกิดการตรวจสอบอย่างเข้มข้นในประเทศอื่นๆด้วย